วันนี้ก็เป็นพิธีนะครับมงคลนะครับตีหมุดหมายนะครับผมแรกนะครับความเจริญรุ่งเรืองให้บังเกิด
ก็ปลูกบ้านมาหลายอันนะเนาะแต่ว่าส่วนมากก็ทำกันแบบชาวบ้านชาวบ้านก็รู้สึก ตื้นตันใจ
สิ่งที่ว่ามีความศักดิ์สิทธิ์นะครับผมนะด้วยไหว้เสร็จแล้วความเจริญรุ่งเรืองนะครับดังนี้นะครับ
สวัสดีครับ ผมวิศวกรเทวันนี้ก็พามาดูงานที่ยกเสาเอกเสาโทครับ
แล้วทีนี้พระปางสุดจตุตทัศน์นะครับวันนี้ก็เอามาประมาณพันองค์นะครับผมอยู่ด้านโน้นนะครับ
ของลูกค้าที่นะครับก็ตอนนี้กำลังทำพิธีเดี๋ยว
ผมจะให้เลข 3เลข 5 ตัวนะครับ
เราเข้าไปดูไปรับชมกันเลยครับ
ต่อนะครับความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับผม วันนี้ก็เป็นพิธีนะครับมงคลนะครับตีหมุดหมายนะครับผมนะ แต่เห็นด้านนี้ก็จะเป็นเกลือนะครับ สำหรับล้างอาถรรพ์นะครับบางที่ที่เป็นป่าเป็นอะไรนานๆเนี่ยครับเราก็จะล้างอาถรรพ์นะครับด้วยเกลืออธิษฐานนะครับความร่ำรวยนะครับขอให้ดังเม็ดทรายนะครับ นะครับเดี๋ยวพนมมือกันทุกท่านนะครับเดี๋ยวตั้งนะโมสามจบนะครับ ครับเดี๋ยวเรียนเชิญนะครับ ทุกท่านนะครับ ขอทองนะครับความร่ำรวยเงินทองนะครับเรียนเชิญเลยนะครับผมคนละ 2-3 ดอกนะครับ ความอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ มะม่วงสักนิดนะครับท่านจะได้สติปัญญาความเฉลียวฉลาด
ระฆังไม่ต้องเสียบเหรอคะ
ครับไม่ต้องเสียบครับเสียบไม่ลงนะครับเดี๋ยวจะโด่งดังนะครับผมนะขอมาช่วย อวยพระพรชัย เทจะคาเมตรุวะคะเน เพราะว่าถ้าเป่าแล้วยาวดังเนี่ยค่อนข้างจะเป็นนิมิตหมายที่ดี ทิศแรกนะครับความเจริญรุ่งเรืองรวยแค่เม็ดทรายก็พอนะครับท่านนะไม่ต้องเอาเยอะนะครับผมพยายามอย่าให้หลุดอย่าให้หายนะครับอย่าให้ออกจากแหเรานะครับผมพุทธังเศรษฐี สังฆังเศรษฐี พุทธังรักษา ธัมมังรักษา
เพราะมีเธอทุกวัน ในโลกของฉันมันจึงงดงาม่
หนึ ง สอง
ไม่เคยสักครั้งที่จะเกิดคำถาม
สาม เอาทุกคนมือดังๆเลยครับสาธุสาธุเปลี่ยนเรื่องถูกครับสาธุนะครับเก็บเหรียญเก็บแบงค์นะครับ
เคยสงสัย กับความดีของเธอ
ไปไกลๆไปตรงข้างนะครับท่านครับนะครับ
สองมือที่เอื้อมมา
เอานะครับมาเลยนะครับไปเราก็มีแล้วนะครับเอาคนละถุงนะครับเอานะครับ
ลาแทบยืนไม่อยู่
นะครับผมใครยังไม่ได้ครับยกมือเลยครับผมนะ
รู้ว่ามีเธอเป็นแรงใจ
ครับ
ฉันสู้และวันนี้ก็ยังเป็นเธอที่อยู่เคียงข้าง
เดี๋ยวเอาเหรียญไปบูชานะครับผม
ขยับมาใกล้
ก็ว่าเซอร์ไพรส์แหละเนาะ ที่จัดทำพิธีให้ในวันนี้นะครับ ก็ปลูกบ้านมาหลายอันนะเนาะแต่ว่าส่วนมากก็ทำกันแบบชาวบ้านชาวบ้านพ่อแม่ก็ทำกันให้
อ๋อ
อันนี้ก็รู้สึก ตื้นตันใจ ก็ต้องขอบคุณจากใจจริง ๆ ขอบคุณพี่สายเนาะพี่มน ทุกๆคนนะครับ
ครับ
น้องๆด้วยนะ ขอบคุณมากจากใจครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะนะนะที่รักฉันอยากขอบคุณสักล้นพันขอบคุณนะนะนะที่ฝันร่วมกันมานานแสนนานจะทำเพื่อเธอทุกสิ่ง
เตรียมนะตัวเทอะไรก็ได้นะครับ ยิ้มหวานนะครับ เย้
จะเป็นให้เธอทุกอย่าง จะตอบแทนเธอที่มอบความรักให้กันไม่เคยลดลงเลย